สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริวิภาพวงพิมายนะคะ ก่อนหน้านี้ทำอาชีพเป็นบริบาลค่ะ ทำงานโรงพยาบาลค่ะ ตอนนี้ว่างงานนะคะ แล้วปัจจุบันขายทุเรียนค่ะ ค่ะ ก็พอดีตกงานค่ะ ก็เลยคุยกับแฟนว่าจะทำยังไงดีจะมีรายรับค่ะ ก็เลยถึงหน้าทุเรียนก็ไปรับทุเรียนมา
เราเริ่มติดต่อเราเริ่มหาข้อมูลหรือแบบทำธุรกิจนี้ยังไงบ้าง
ก็มีน้าที่รู้จักค่ะน้าของตัวเองนะคะ แกรับทุเรียนมาขายทุกปีค่ะ ก็เลยติดต่อแกสอบถามแกค่ะ ว่าจะไปรับที่ไหนอะไรยังไง ก็ขายจริงๆค่ะ ก็ขายจริงๆขายอยู่ที่พี่ไมค์ค่ะ ก็ตอนเช้าค่ะ จะมีลูกค้าที่เขามาซื้อค่ะ เขาจะรู้อยู่ค่ะ ไม่ได้สร้างกระแสค่ะ ขายราคานี้จริงๆค่ะ ก็ แบบมีคน ที่งบน้อยนะคะ มาซื้อแล้วเขามีเงินไม่พอค่ะ ก็เลย คิดกับแฟนว่าทำยังไงคนที่มีงบน้อยเขาจะได้กินค่ะ ก็เลยถึงมาเป็นทุเรียนที่ราคาเริ่มต้น2 บาทค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่ได้ขายราคานี้ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ขายเป็นกล่องละ250
แล้ว
บาทค่ะ
มันเกิดปัญหายังไงคือลูกค้าอยากมีเงินน้อยอยากกินอันนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ปัญหาก็คือ ตอนที่ขายกล่องละ250ค่ะ ก็คือขายได้น้อยค่ะ แล้วก็มีลูกค้าที่มาซื้อ1คนรายหนึ่งนะคะ มาซื้อแล้วมีงบไม่พอค่ะ มีอยู่แค่20 บาทนะคะ ก็เลยเอ๊ะ20 บาทเขาไม่ได้กิน ถ้าเขาอยากกินนะคะ ทำไงเขาจะได้กินในภายในงบที่20 บาทค่ะ ก็เลยเริ่มมาขายถูก นึกถึงตัวเองตอนแต่ก่อนค่ะ แล้วก็นึกเห็นเด็กๆค่ะ เด็กบางคนแบบยากไร้นะคะ อยากกินก็ไม่ได้กินค่ะ เขามีงบน้อยก็เลยขายในงบที่ถูกๆค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ชิมกันค่ะ
อื
ใช่ค่ะวันนั้นก็ไปขายทุเรียนที่บ้านแฟนค่ะแล้วก็มีเด็กค่ะ มีเหมือนบ้านเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรคะบ้านเขาก็ยากจนค่ะเศรษฐกิจไม่ดีก็น้องเขามาถามว่าอันเนี้ยเท่าไหร่แล้วน้องเขามีเงินอยู่ในมือ3
อืมอืม
บาทก็เลยแบบคิดเอ้า น้องมีเงิน3 บาทก็เลยแกะให้น้องฟรีเลยค่ะหนึ่งลูกน้องให้น้องกินฟรีเลยค่ะเห็นว่าน้องเขาอยากกินค่ะ
หนึ่งลูก ทุเรียนลูกนั้นก็คือไม่เอาเงิน3 บาทน้องก็ให้น้องเก็บไป
ใช่ค่ะ
ทุเรียนลูกนั้น
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ที่เราแกะให้น้องไปกี่กิโล
ประมาณ 150ถึง170 บาทได้ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นทุเรียนราคา2 บาทมันไม่มีจริงหรอกมันเป็นทุเรียนตกไซส์หรือทุเรียนแบบที่มันจะเน่าแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ของเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นทุเรียนไซส์เล็กค่ะแต่ว่าเป็นไซส์เล็กที่สวยแล้วก็มีเป็นไซส์กลางค่ะแล้วแต่ค่ะเพราะว่าเราแกะทุกรูปแบบอยู่แล้วค่ะ เราแต่ว่าไม่ได้รับทุเรียนตกไซส์มาค่ะ
หลายคนบอกว่าโอ๊ยขายทุเรียน2 บาทยังไงมันก็ไม่ได้กำไรหรอกขายทำไมมันเหนื่อยเปล่าๆเราบอกเขานิดนึงว่าวันหนึ่งเราได้กำไรวันละเท่าไหร่
ก็วันหนึ่งถ้าขายหมดเป็น ตันตันกว่าก็ได้ก็ตกอยู่ค่ะวันละ9,000ถึง10,000ค่ะแต่ว่าถ้าขายได้น้อยก็อย่างต่ำค่ะกำไรวันหนึ่งไม่ขาดค่ะ5,000ไม่ขาด
โอ้โห
ถ้าต่ำ
10,000 บาท9,000 ถึง 10,000 บาทนี่ไม่ใช่ทุนเป็นกำไร
ๆ ใช่ค่ะ ถ้าขายหมดวันละตันกว่าค่ะ ตันกว่าเกือบ2 ตันค่ะกำไร 10,000
อืม ถ้าสมมติว่าหมดหน้าทุเรียนแล้วเรายังจะแบบหาผลไม้มาขายหรือหาอะไรมาขายในราคาที่ย่อมเยาแบบนี้ไหม
ก็กำลังคิดอยู่ค่ะ ก็จะหามาขายอยู่ค่ะ ก็อยากบอกว่าก็อย่าเพิ่งท้อค่ะตราบใดที่ยัง มีลมหายใจอยู่ค่ะ เรายังมีแรงสู้ค่ะ ก็อย่าเพิ่งท้อค่ะ ให้เราสู้ต่อไป
อืม แล้วก็อ่ะใครอยากไปอุดหนุนน้องวิไปอุดหนุนได้ที่ไหนคะ
ก็มาอุดหนุนได้นะคะที่ถนนเส้นพิมายชุมพวงนะคะ พิมายหินดาดหน้าเทคนิค พิมายค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ